เจาะลึกข่าวนิติบัญญัติรอบวัน
ทันทุกข่าวสารการเมือง
รู้ทันข่าวปลอม
ตามติดเรื่องร้อนต้องรู้
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
กับรายการสถานีนิติบัญญัติ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการสถานีนิติบัญญัติ เจอกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ 17:05 น.ถึง 17:30 น.มาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติกันครับ วันนี้อยู่กับคุณทัดดาวทองอิ่มและผมณัฐเดช เอียดปุ่มครับ
สวัสดีคุณผู้ฟังและคุณณัฐเดชนะคะในช่วงวันหยุดยาวแบบนี้4วันเลยเสาร์อาทิตย์จันทร์อังคารซึ่งหลายๆคนก็น่าจะได้อยู่กับครอบครัวเนื่องในวันแม่แห่งชาติด้วยวันพรุ่งนี้12สิงหาคมนะคะแต่ว่ารายการของเราค่ะยังคงมีข่าวสารมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้รับทราบกันมาติดตามกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เย็นๆแบบนี้นะคะซึ่งวันนี้ค่ะช่วงแรกจะพาคุณผู้ฟังมาติดตาม
ครับ
ประเด็นหนึ่งคุณณัฐเดชที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากเลยก็เรื่องระหว่างไทยกับกัมพูชานี่แหละนั่นก็คือเรื่องของ MOU ข้อตกลงต่างๆนั่นเองบันทึกความเข้าใจซึ่งฉบับที่มีปัญหากันมาอย่างต่อเนื่องก็คือฉบับปี 2543 แล้วก็ 2544 คราวนี้ก็มีพรรคการเมืองเนี่ยต่างออกมาแสดงท่าทีอยากจะให้ยกเลิกกันไปเลยสำหรับ
ครับ
MOU ทั้ง2ฉบับนี้ซึ่งวันนี้ค่ะมีความคิดเห็นจากทางอดีตเอกอัครราชทูตและก็ปัจจุบันก็เป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศมาฝากด้วยว่าคิดเห็นอย่างไรกับข้อเสนอแบบนี้ค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวฝ่ายนิติบัญญัติครับวันนี้นะครับพาไปไล่เรียงดูในเรื่องของกฎหมายชาติพันธุ์นะครับที่ผ่านการพิจารณาของทางรัฐสภาแล้วนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ที่เป็นการเริ่มต้นกฎหมายฉบับนี้นะครับก่อนอื่นมาติดตามกรณีของการยกเลิก MOU 43 กันก่อนที่ทางเอกอัครราชทูตและผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเป็นอดีตเอกอัครราชทูตอย่างที่คุณธดาวบอกไว้บอกว่าเรื่องนี้เนี่ยถ้ายกเลิก MOU 43 แล้วเนี่ยจะเข้าทางกัมพูชาทันทีเลยแล้วไทยก็จะเสียเปรียบนะครับ มีการเตือนสติบอกว่าคนไทยนั้นอย่าไปหลงกลุ่มการเมืองบางกลุ่มครับนายรัชชาลีจันทร์อดีตเอกอัครราชทูตและผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศกล่าวถึงกรณีที่มีเสียงเรียกร้องให้รัฐบาลนั้นยกเลิกบันทึกความเข้าใจหรือว่า MOU ปี 2543 และ 2544โดยยืนยันนะครับว่าการยกเลิก MOU ในขณะนี้เนี่ยจะทำให้ไทยนั้นเสียเปรียบและจะเป็นการไปเข้าทางฝ่ายกัมพูชานะครับโดย MOU 2 ฉบับนี้เนี่ยเป็นเพียงกรอบการเจรจาไม่ใช่สัญญาเสียดินแดน เป็นกรอบการเจรจาที่2ประเทศนั้นตกลงร่วมกันเพื่อกำหนดกติกาในการพูดคุยโดยท้ายที่สุดผลลัพธ์ของการเจรจาจะต้องนำเข้าสู่การเห็นชอบของรัฐสภาก่อนนะครับจึงจะมีผลทางกฎหมายอย่างแท้จริง รัฐบาลหรือใครจะไปตกลงเองตามลำพังไม่ได้ ซึ่ง MOU 43 เป็นการกำหนดกติกาว่าเราจะคุยกันเรื่องอะไรบ้าง มีวาระอะไรบ้าง โดยสาระสำคัญก็คือการแก้ปัญหาต้องเป็นการเจรจาทวิภาคีโดยสันติ ต้องมีคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมหรือว่า JBC เป็นนกลไกหลักในการคุย และต้องระบุเอกสารอ้างอิงที่จะใช้ร่วมกันด้วยครับ
นายรัฐนะคะยังบอกอีกว่าอดีตเนี่ยเคยมีการประชุม JBC กันมาก่อนที่จะมี MOU แต่ว่าการเจรจาเป็นไปอย่างไม่มีทิศทาง ก็เลยนำมาซึ่งการสร้างเป็น MOU 43 ขึ้นมา เพื่อให้การพูดคุยมีแบบแผนที่ชัดเจนมากขึ้น และหากยกเลิก MOU ไปท้ายสุดแล้วเนี่ยก็ต้องตั้งกรอบใหม่ และการยกเลิก MOU 43 จริงๆก็สามารถทำได้ แต่ว่าตามหลักกฎหมายระหว่างประเทศจะต้องได้รับความเห็นชอบจากทั้งสองฝ่ายก็คือฝ่ายไทยแล้วก็ฝ่ายกัมพูชาต้องเห็นชอบร่วมกัน ไม่ใช่แค่ฝ่ายเราฝ่ายเดียวนะคะ แล้วก็จะสามารถยกเลิกทันทีแบบนั้นทำไม่ได้ นายรัฐนะคะบอกด้วยว่าสมมุติว่าไทยเนี่ยยกเลิกไปวันหนึ่งเมื่อจะกลับมาเจรจากันใหม่ สุดท้ายก็ต้องมานั่งตกลงกันอยู่ดี เพื่อสร้างกรอบการเจรจาขึ้นมาอีก ก็ไม่ต่างอะไรกับการมาทำ MOU ฉบับใหม่ค่ะ
ยังกล่าวอีกนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยกัมพูชาเป็นฝ่ายที่กำลังละเมิดข้อตกลงใน MOU 43 อยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินกิจกรรมต่างๆในพื้นที่ที่ตกลงกันว่าห้ามเปลี่ยนแปลง หรือความพยายามที่จะหลีกเลี่ยงการเจรจาทวิภาคีตามกรอบของ JBC เพื่อนำไปสู่เวทีอื่น เช่นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ ยิ่งยกเลิกก็ยิ่งเข้าทาง หรือพูดให้เข้าใจง่ายๆก็คือ MOU 43 คือเงื่อนไขสำคัญที่ยังดึงให้กัมพูชานั้นกลับสู่โต๊ะเจรจากับไทยครับ
นายรัฐนะคะยังบอกด้วยว่าแม้จะชื่อว่า MOU แต่ว่าในทางกฎหมายระหว่างประเทศมีสถานะเทียบเท่าสนธิสัญญาที่มีพันธกรณีผูกมัดค่ะ ทุกวันนี้เนี่ยกัมพูชาพยายามที่จะหนีจากพันธกรณีนี้ ดังนั้นหากไทยเป็นฝ่ายยกเลิก MOU ตอนนี้ก็จะเข้าทางกัมพูชาทันทีเลย เพราะว่าเท่ากับไทยเนี่ยปลดปล่อยกัมพูชาออกจากพันธกรณีที่ต้องคุยกันในโต๊ะเจรจาการที่ไทยยังยืนยันใน MOU นี้อยู่ก็เพื่อจะชี้ให้โลกเนี่ยเห็นว่ากัมพูชาเป็นฝ่ายที่ไม่ทำตามข้อตกลงนอกจากนี้นายรัฐก็แปลกใจด้วยนะคุณณัฐเดชคุณผู้ฟังที่ว่าเอ๊ะทำไมบางพรรคการเมืองออกมาเรียกร้องหนักหนาเลยให้ยกเลิกไปเลย
ครับ อืม
MOU ทั้ง2ฉบับทั้งที่พรรคดังกล่าวที่เคยอยู่ร่วมรัฐบาลก่อนหน้าร่วม10ปีที่แล้วอันนี้ก็บอกเลยว่าพรรคอะไรนะก็ไม่เคยคัดค้านอะไรแสดงว่าก็ย่อมเห็นด้วยนะตอนนั้นแต่ว่าวันนี้ทำไมมาเปลี่ยนท่าทีแบบไร้หลักการล่ะก็ทำให้น่าสงสัยในเจตนาแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจอันนี้ก็เป็นการตั้งคำถามนะคะจากอดีตเอกอัครราชทูตรัฐชาลีจันทร์ค่ะ
คุณผู้ฟังก็ไป สืบสาวเอาเองนะครับว่าเป็นพรรคอะไร ทางอดีตเอกอัครราชทูตเนี่ยไม่ได้บอกว่าเป็นพรรคอะไรแต่ก็เปรยมาก็ตีความ
ใบ้แบบนี้
นะครับ
ก็ต้องไปดูอย่างที่คุณณัฐเดชบอกว่าเอ๊ะตอนนั้นเหมือนจะเห็นด้วยแต่ตอนนี้มันมีอะไรหรือเปล่าแล้วก็แน่นอนก็ที่บอกไว้เตือนสติคนไทยให้ฟังอย่าไปหลงกลุ่มการเมืองบางกลุ่ม
ก็เตือนสตินะครับบอกว่าเนี่ยจะทำให้ประเทศไทยนั้นเสียเปรียบอย่างที่ได้บอกไปครับนี่ก็เป็นช่วงแรกของรายการวันนี้ครับช่วงหน้าจับกระแสนิติบัญญัติกว่าจะได้มาของกฎหมายชาติพันธุ์ซึ่งก็ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ใหม่ของประเทศไทยด้วยนะครับที่ได้ริเริ่มกฎหมายฉบับนี้ติดตามในจับกระแสนิติบัญญัติครับ
ติดตามกันต่อกับช่วงจับกระแสนิติบัญญัตินะคะ ช่วงนี้พาย้อนสักนิดนึงค่ะ กับการพิจารณาร่างกฎหมายที่สำคัญของสภาผู้แทนราษฎรที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะ นั่นก็คือกฎหมายชาติพันธุ์นั่นเอง ซึ่งต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ใหม่เริ่มต้นขึ้นนะคะ หลังจากที่กฎหมายฉบับนี้ผ่านรัฐสภาเรียบร้อยแล้วค่ะ
โดยที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรนะครับโหวตผ่านร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยมติเห็นชอบ 421 เสียงเดินหน้าสู่การบังคับใช้เป็นกฎหมายนะครับเพื่อคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมส่งเสริมศักยภาพและสร้างความเสมอภาคให้แก่กลุ่มชาติพันธุ์และชนเผ่าพื้นเมือง โดยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคมที่ผ่านมาเวลาประมาณ 10:45 น.ที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรก็ได้มีวาระพิจารณาร่างพระราชบัญญัติคุ้มครองและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์พ.ศ.ซึ่งเลื่อนขึ้นมาประชุมตามที่ที่ประชุมนั้นเห็นชอบเมื่อวันที่ 31 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังจากวุฒิสภาแก้ไขเพิ่มเติมแล้วก็ได้ส่งคืนให้กับทางสภาผู้แทนราษฎรนะครับเพื่อพิจารณาตามข้อบังคับปี 2562 ข้อ 137 ข้อบังคับการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ซึ่งภายหลังที่ประชุมวุฒิสภาเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2568 ที่ผ่านมาได้พิจารณาร่างพรบฉบับนี้โดยเห็นชอบผ่านวาระ 3 ร่างพรบดังกล่าวให้มีการแก้ไขเพิ่มเติม 22 มาตราเช่นเรื่องของนิยามชาติพันธุ์เปลี่ยนคำว่ากลุ่มคนเป็นชาวไทยหรือชาวไทยชาติพันธุ์ นอกจากนี้ก็ยังมีหมวด 5 นะครับมาตรา 37 มาตรา 38 และมาตรา 39 คำว่าพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์เดินหน้าจัดการทรัพยากรร่วมแต่ต้องไม่กระทบหรืออยู่ภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องเช่นพรบอุทยานโดยแก้ไขคำว่าธรรมนูญเป็นข้อกำหนดครับ
ค่ะซึ่งนี่จึงเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้สสหลายคนลุกขึ้นอภิปราย เริ่มต้นจากสสมานพคีรีภูวดลจากพรรคประชาชนนะคะ ก็ กล่าวขอบคุณทุกภาคส่วนทุกพรรคการเมืองรวมถึงภาคประชาชนที่ร่วมกันขับเคลื่อนกฎหมายฉบับนี้ก็ถือเป็นประวัติศาสตร์สำคัญหากกฎหมายผ่านโดยตัวตนพี่น้องชาติพันธุ์จะถูกบันทึกในกฎหมายผลการพิจารณากฎหมายโดยรวมต้องยอมรับว่ามันมีการผลักดันจากหลายภาคส่วนอาจจะมีการปรับบางคำแต่ก็ถือว่ายอมรับได้โดยยังคงสิทธิขั้นพื้นฐานที่ชาติพันธุ์พึงมีและสามารถเข้าถึงและที่สำคัญก็คือกลไกของคณะกรรมการที่มีนายกรัฐมนตรีมีหน่วยงานต่างๆมีภาคประชาชนเข้ามาร่วมเป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมกันออกแบบนโยบายคุ้มครองส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์ค่ะ
ขณะที่นายธีรชัยแสนแก้วครับสสพรรคเพื่อไทยจังหวัดอุดรธานีก็เห็นด้วยกับร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับและยอมรับในร่างที่ผ่านการพิจารณาของสวเห็นด้วยที่จะมีกฎหมายนี้เพื่อส่งเสริมคุ้มครองศักยภาพวิถีชีวิตชาติพันธุ์โดยไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังนั่นเองครับ นอกจากนี้แล้วนะครับภายหลังการพิจารณาที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎรซึ่งมีผู้แสดงตนเข้าร่วมการประชุม 425 เสียงคุณธดาวคุณผู้ฟัง
ค่ะ
ก็ได้ลงมตินะครับให้ความเห็นชอบในการแก้ไขเพิ่มเติมของสวทั้งสิ้น 421 เสียง
สำหรับกฎหมายชาติพันธุ์นะคะมีหลักการสำคัญ3ประการก็คือคุ้มครองสิทธิทางวัฒนธรรมส่งเสริมศักยภาพและสร้างความเสมอภาคประกอบด้วยสาระสำคัญ5ประเด็นหลักก็คือวางหลักการคุ้มครองสิทธิของกลุ่มชาติพันธุ์มีกลไกการคุ้มครองสิทธิและส่งเสริมวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์การจัดตั้งสภากลุ่มชาติพันธุ์แห่งประเทศไทยจัดทำฐานข้อมูลกลุ่มชาติพันธุ์เพื่อกำหนดนโยบายด้านชาติพันธุ์จัดตั้งเขตพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ซึ่งกฎหมายฉบับนี้นะคะโดยบทบัญญัติในบททั่วไปมาตรา 5 ถึงมาตรา 12 มีความสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็เป็นหัวใจของกฎหมายฉบับนี้ด้วยที่ต้องได้รับการคุ้มครองและส่งเสริมค่ะ
โดยเฉพาะในมาตรา 9 นะครับที่กำหนดให้กลุ่มชาติพันธุ์นั้นมีสิทธิในที่ดินทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมตามความจำเป็นต่อการดำรงชีพหรือกิจกรรมสาธารณะของชุมชนโดยในมาตรา 9 วงเล็บ 4 ระบุถึงสิทธิในการปกป้องและได้รับการคุ้มครองจากการกระทำใดๆที่จะทำให้กลุ่มชาติพันธุ์ต้องถูกพรากจากที่ดินเขตแดนทรัพยากรธรรมชาติและที่อยู่อาศัยของตนโดยปราศจากการรับรู้และยินยอมล่วงหน้าเพื่อการใช้สิทธิโต้แย้งทางกฎหมายอย่างอิสระ สิทธิในการได้รับการแก้ไขและเยียวยาอย่างเป็นธรรมโดยจะจัดให้อยู่ในที่ดินและทรัพยากรธรรมชาติที่เหมาะสมกับการดำรงชีวิตและมีการรับรองสถานะของที่ดินอย่างถูกต้องตามกฎหมายหรือรูปแบบอื่นที่เหมาะสม และสิทธิในการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาอันเกิดจากการกระทำดังกล่าว นักวิชาการและนักกฎหมายต่างก็เชื่อนะครับว่ามาตรานี้เนี่ยจะเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้เกิดการขับเคลื่อนของกลุ่มชาติพันธุ์ต่อไปในอนาคตได้อย่างแน่นอนครับ
สำหรับความคืบหน้าของการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับกฎหมายฉบับนี้นะคะหลังผ่านการพิจารณานำมาสู่การบังคับใช้นายอภินันท์ธรรมเสนาค่ะผู้จัดการฝ่ายสื่อสารสังคมและขับเคลื่อนนโยบายสาธารณะศูนย์มนุษยวิทยาสิรินธรองค์การมหาชนตัวแทนองค์กรภาครัฐภายใต้กระทรวงวัฒนธรรมซึ่งเป็นหน่วยงานขับเคลื่อนร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้นะคะย้ำนะคะว่ากฎหมายนี้เนี่ยจะบูรณาการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจากที่เคยต่างคนต่างทำให้มาร่วมกันหนุนร่วมกันส่งเสริมให้กลุ่มชาติพันธุ์ที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลเข้าถึงสิทธิต่างๆได้จริงๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาการรักษาพยาบาลสิทธิการมีส่วนร่วมในการจัดสรรทรัพยากรต่างๆแล้วก็ยังมีกลไกสภาคุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนอกจากนี้ก็ยังได้จัดทำแผนยุทธศาสตร์ข้อเสนอการแก้ไขปัญหาไปพร้อมกับการหนุนการส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์สู่ระดับนโยบายภายใต้คณะกรรมการอย่างที่บอกไปว่าเป็นคณะกรรมการที่จะมีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานแล้วก็จะมีตัวแทนจากกระทรวงหน่วยงานรวมถึงภาคประชาชนมาร่วมกันเป็นคณะกรรมการค่ะ
ซึ่งนายอภินันท์นะครับก็ยังมองว่ายังมีทางเลือกในการแก้ปัญหาที่อาจนำไปสู่ความขัดแย้งด้วยอย่างเช่นเรื่องของข้อพิพาทที่ดินกลไกพื้นที่คุ้มครองวิถีชีวิตกลุ่มชาติพันธุ์ครับโดยให้กลุ่มชาติพันธุ์นั้นได้มีส่วนร่วมดูแลจัดการทรัพยากรบนฐานองค์ความรู้ภูมิปัญญาศักยภาพของกลุ่มชาติพันธุ์เมื่อเกิดการโอบรับความหลากหลายของกลุ่มชาติพันธุ์แล้วมีการหนุนคุ้มครองกลุ่มชาติพันธุ์สิ่งนี้เนี่ยจะเป็นพลังสำคัญต่อส่วนร่วมพัฒนาประเทศซึ่งกฎหมายฉบับนี้ทางนายอภินันท์นะครับก็มองว่าจะไม่ใช่แค่เป็นประโยชน์ต่อกลุ่มชาติพันธุ์นะแต่เป็นประโยชน์กับสังคมโดยรวมด้วยใน3มิติด้วยกันครับโดยเฉพาะเรื่องของการสร้างความมั่นคงที่มีเสถียรภาพของประเทศนั่นเองครับ
ขณะเดียวกันก็ยังรวมถึงมิติด้านเศรษฐกิจนะคะเพราะว่าต้นทุนวิถีวัฒนธรรมที่หลากหลายแล้วก็มีเอกลักษณ์ของกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยจะทำให้ไทยมีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้นส่วนมิติสุดท้ายเลยก็คือเรื่องของการจัดการดูแลทรัพยากรที่เป็นความมั่นคงที่แท้จริงเพราะว่ากลุ่มชาติพันธุ์มีองค์ความรู้เรื่องความหลากหลายทางชีวภาพในระดับนานาชาติเรื่องของแผนการจัดการชีวภาพมีการพูดถึงการกลับไปหาภูมิปัญญาชาติพันธุ์เพื่อนำภูมิปัญญานั้นมาใช้ในการรักษาสภาพแวดล้อมของโลกนี้ไว้ด้วยค่ะ
ส่วนความคืบหน้าของการเตรียมความพร้อมเพื่อรองรับกฎหมายฉบับนี้นะครับคุณธดาคุณผู้ฟังหลังจากผ่านการพิจารณาของสภาไปแล้วนำไปสู่การบังคับใช้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของ เช่นการทำฐานข้อมูลชาติพันธุ์นะครับแล้วก็การจัดทำกฎกระทรวงระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องประมาณ 11 ฉบับก็ได้วางแผนและเตรียมความพร้อมไว้แล้วทั้งในส่วนของกระทรวงวัฒนธรรมแล้วก็ภาคประชาชนที่ตื่นตัวแล้วก็มีส่วนร่วมในการจัดทำข้อเสนอเพื่อให้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยตอบโจทย์ในการคุ้มครองแล้วก็ส่งเสริมกลุ่มชาติพันธุ์อย่างแท้จริงครับ
ค่ะนี่ก็เป็นหนึ่งในกฎหมายอีกหนึ่งฉบับนะคะที่หลายฝ่ายจับตามองหลายคนก็ติดตามตั้งแต่เริ่มต้นจนเรียกว่าตอนนี้ก็รอการบังคับใช้นะคะนี่เป็นช่วงจับกระแสนิติบัญญัติที่มาฝากการวันหยุดแบบนี้ค่ะช่วงหน้าค่ะเป็นประจำทุกวันจันทร์และก็วันอังคารพาคุณผู้ฟังไปตรวจสอบข่าวจริงข่าวปลอมนะคะวันนี้คุณณัฐเดชหยิบยกเรื่องของเบกกิ้งโซดามันใช้ดับไฟกรณีฉุกเฉินเมื่อเกิดไฟไหม้ในห้องครัวได้ใช่เรื่องจริงหรือไม่ติดตามรายละเอียดช่วงหน้ากับช่วง Check It Out ค่ะ
เบกกิ้งโซดาสามารถช่วยดับไฟในกรณีฉุกเฉินเมื่อเกิดไฟไหม้ในห้องครัวใช่เรื่องจริงหรือไม่ มาตรวจสอบข้อมูลด้วยกันได้กับ Check It Out ข่าวปลอมต้องหยุด ตามที่มีการส่งต่อเคล็ดลับเรื่องเบกกิ้งโซดาสามารถช่วยดับไฟในกรณีฉุกเฉินเมื่อเกิดเหตุไฟไหม้ในห้องครัวได้ จากการตรวจสอบข้อเท็จจริงกับกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขพบว่าประเด็นดังกล่าวนั้นเป็นข้อมูลจริง เบกกิ้งโซดาหรือโซเดียมไบคาร์บอเนตเป็นสารเคมีที่คุ้นเคยกันดีในฐานะส่วนผสมในการทำอาหารและเบเกอรี่แต่ทราบหรือไม่ว่าเบกกิ้งโซดายังสามารถใช้ดับไฟในบางสถานการณ์ที่เป็นเหตุฉุกเฉินได้ เนื่องจากเมื่อเบกกิ้งโซดาถูกความร้อนจะกลายสภาพเป็นโซเดียมคาร์บอเนตพร้อมกับปลดปล่อยน้ำและก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกมาซึ่งคาร์บอนไดออกไซด์เป็นก๊าซเฉื่อยที่สามารถลดความเข้มข้นของออกซิเจนในบริเวณที่เกิดเพลิงไหม้ทำให้ปฏิกิริยาการเผาไหม้หยุดชะงักส่งผลให้เปลวไฟดับลงได้ อย่างไรก็ตามการใช้เบกกิ้งโซดาในการดับไฟควรใช้ในกรณีเล็กๆเท่านั้นในกรณีที่เกิดไฟจากน้ำมันเบกกิ้งโซดาอาจไม่เพียงพอเนื่องจากน้ำมันที่ร้อนสูงจะทำปฏิกิริยากับเบกกิ้งโซดาทำให้น้ำมันกระเด็นหรือเกิดการลุกลามได้จึงเป็นการเพิ่มความเสี่ยงอันตรายการใช้น้ำหรือผ้าชุบน้ำจึงเป็นวิธีที่มีประสิทธิภาพและปลอดภัยมากกว่าหรืออาจเลือกใช้ถังดับเพลิงประเภท K ซึ่งออกแบบมาเพื่อดับไฟจากไขมันและน้ำมันโดยเฉพาะในกรณีที่เกิดไฟฟ้าลัดวงจรหรือไฟในอุปกรณ์ไฟฟ้าอาจใช้เบกกิ้งโซดาเป็นทางเลือกในกรณีฉุกเฉินที่อาจปลอดภัยกว่าการใช้น้ำดับไฟและควรปิดต้นกำเนิดแหล่งจ่ายไฟร่วมด้วยเพื่อความปลอดภัยสูงสุดก่อนตัดสินใจใช้เบกกิ้งโซดาควรประเมินสถานการณ์และความปลอดภัยให้รอบคอบหากไฟลุกไหม้ใหญ่ควรติดต่อหน่วยงานดับเพลิงทันทีโดยสามารถโทรศัพท์ไปที่ 199 แจ้งเหตุไฟไหม้และดับเพลิงได้ ทั้งนี้เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับมาตรการต่างๆของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุขสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ www.3.dmsc.moph.go.th หรือโทร 025899850-7
ค่ะและนี่ก็คือทั้งหมดของรายการสถานีนิติบัญญัติที่วันนี้เราสองคนนำมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ คุณผู้ฟังสามารถกลับมาติดตามรับฟังรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ เวลา 17:05 น.ถึง 17:30 น.วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ คุณณัฐเดช เอียดปุ่มและดิฉันทัดดาว ทองอิ่มลาคุณผู้ฟังไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ